พลอยแกนี่ยังเหมือนเดิมเลยเนาะดูอยู่สิมีบ้านมีรถชีวิตสุขสบาย แกล่ะมีบ้างยัง
ฉัน
เดี๋ยวฉันขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
แกอย่าไปสนใจมันเลย ฉันหิวแล้วอ่ะ สั่งอะไรมากินดีกว่า
อืมได้เดี๋ยวฉันเลี้ยง เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ตั้งแต่วันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นี้
food panda ส่งของอร่อยถึงบ้านกับมหกรรมความอร่อยหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับเมนูและร้านค้าที่ร่วมรายการในเขตพื้นที่จัดส่ง
นี่มันอร่อยคู่เมนูแฝดนี่นา
โหเหมาะกับพวกเรามากเลยน่าอร่อยจังขอบคุณนะ
ขอบคุณทำไมฉันไม่ได้สั่งมาเผื่อเธอ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ตอนนี้ฉันอยู่บ้านยูอะเนี่ยมันซื้อข้าวให้ซื้อของให้อะมันยินยอมเองหมดเลยนะเพื่อนสนิทกันเหรอฉันไม่นับมันเป็นเพื่อนหรอกฉันคบมันอะผมบ้านรวยดังหาก
ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
นี่
หยุดพูดแล้วไสหัวไปซะ
จำเอาไว้เลยนะ